ขายของช่วงเช้า
เวลาที่ล่วงเลยมันทำให้คนเป็นอะไร สร้างขึ้นเนี่ยสมัยพระเพทราชานะคะ ยังไงอร่อยไหม เอามาช่องพาคุยบุฟเฟ่กันอีกแกสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ ก็ มาอยู่ตรงที่ท่าเตียนแล้วนะคะ หลังจากที่ข้ามฟากจากฝั่งวัดอรุณมานะคะปอก็จะมุ่งหน้าไปวัดโพต่อนะคะ ก็คือมาเจอกัน EP 2 <laughs> เด็กดอยเข้ากรุงไหมไม่ใช่ EP 2จริง EP อะไรก็ไม่รู้เลยปอจำไม่ได้แล้วนะคะ ที่ปอจำได้ก็คือว่า EP นี้นะคะต่อจากวัดอรุณนั่นเองเห็นไหมทุกคนวัดอรุณอยู่ตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปที่วัดโพนะคะนี่เห็นวิวไหมสวยมากๆเลยเนาะคือแบบปอนั่งเรือมาใช่ไหมก็โอ้ยวิวสวยมากแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้เรือทุกคนคะรู้ไหมว่าอันนี้คือเรืออะไรอ่ะ ปอไม่เคยเห็นเลย เพราะว่าที่นู่นไม่มี ค่ะทุกคนคะก็ไปกันค่ะออกจากท่าเรือท่าเตียนนะคะ อันนี้คือท่าเรือโพอรุณเนาะ เมื่อกี้มันจะเป็นป้ายท่าเตียนอันนี้คือโพอรุณนะคะแล้วก็ออกมา โอ้นี่จะเป็นร้านแบบเก่ามากเลยนะคะทุกคนดูสิ โอ้ ประตูแบบเก่าเมื่อก่อนเลย ทุกคนคะก็ลงมาถึงจุดนี้แล้วนะโอ้เห็นตรงนี้เขาสร้างแบบสวยงามมากเลย ให้ความรู้สึกเหมือนแบบสมัยเมื่อก่อนเลยนะคะ ทุกคนยุคก่อนยุคก่อน เออ
โอ้ย อะไรว่า
โอ้
1,100
ออกมาแล้วก็ขอแวะซื้อน้ำสักหน่อยคือ หิวน้ำมากเลย อากาศ
แล้วไหนจะต้องค่าน้ำค่าไฟอีก
คือ สุดยอด
มันไม่ 1,100แล้ว
ปกติ <laughs> ฮ้อนอ่ะนะ
ใช่ไหม
แต่ว่าพอทนได้อยู่นะอยากกินน้ำก่อนเดี๋ยวก็จะมาซื้อดอกไม้ของยายนะคะที่ร้อยมาลัยอยู่ตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวจะไปเอาดอกไม้เนี่ยไปกราบพระที่วัดโพนะคะทุกคนโอ้โหวันนี้แบบนี่นะคะก็จะเป็นการร้อย
แกต้องไปเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงเหี้ยอะไรก็จะมาเลี้ยงอะไรนักหนาเงินจะกินไม่มีจะมาใจบุญ
ดอกรักนี่ร้อยมาลัยเพื่อจะเอาไปไหว้พระนะคะ นี่จะเป็นดอกรักนะคะ
ใครอ่ะ
จะแมวหมา
นี่เขาตาในเขาไม่อยู่เราก็ต้องตาในเขาปุ๊บ
ยายอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ก็นั่นน่ะสิ
เนี่ยเขากลับ
ไฟสีแดง
อ๋อ 4 ป
มาเนี่ย เขาก็ยังเฉยเขาถูกหวยตั้งหลาย
ี อ๋อ แล้วก็มาร้อยมาลัยขายได้4 ปีแล้ว
แต่ไรเลี้ยงก็ให้
40 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ 40ปี
ถ้าแกไปรับภาระ
โอ้ยอยู่40 ปีแล้วเดี๋ยวเราจะซื้ออะไรไป
แกไปรับภาระลุงด้วยนะลุงบอกเลยลุงไม่
ฮะ
โตที่นี่ตอนนี้60แล้ว
เลี้ยงอะไรทั้งหมด
อ๋อ เกิดแล้วก็โตที่นี่เลยตอนนี้ยายอายุ60 แล้ว
สิงสาราสัตว์ใดลุงไม่เลี้ยงอะไรทั้งหมดไม่ต้องมาซื้อก็จะเคยแล้วไง
นี่
นี่เดี๋ยวเราจะซื้อดอกไม้ไป
ถ้าทีแรกอะเรายังไม่เลี้ยง
บูชานะคะไปถวายพระเนาะนะคะก็จะเอามาลัยไปไหว้พระ 2 พวง
อะไรผัวทำอยู่คนเดียวแล้วตัวเองก็นั่งอยู่ในบ้าน
นี
ขายของช่วงเช้าขายดีไง
่
ได้ก็เข้าใจเราก็บอกเขาไงวันละ20
เอา2 พวงนี้ค่ะ
บาท
ค่ะซื้อดอกไม้จะเอาไปที่วัดโพนะ ก็ถ้าใครมาแถววัดโพนะคะ สามารถมาอุดหนุนยายได้นะคะ
ลงไอ้นั่น
ยายอยู่ที่นี่มานานแล้ว40 ปีแล้ว
60ค่ะ 60
โอ้ 60 แล้ว
60 ปี
โอ้
ทั้งสองเลยเหรอคะ
นี่มาอยู่ตั้งอายุ11
โอ้ยอยู่ที่นี่อายุ11 เลย
นี่ นี่ปาเข้าไป66
โอ้ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ โอเคทุกคนร้อนๆนะคะ ก่อนไปวัดโพขอแวะกินของหวานสักหน่อยเย็นๆนะคะ ถั่วดำไหมครับถั่วดำแม่ อือหือ อร่อย เติมพลังแล้วก็ไปวัดโพธิ์กันค่ะ เวลาที่ลูกเลยมันทำให้คนเป็นอะไร สิ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนนี่ เห็นทรงแบบนี้แล้วนึกถึงเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพแบบมันเป็นสไตล์แบบนี้เลย โอ้โหชอบมาก โอ้โห ทางไปวัดโพธิ์นะคะนี่นะคะก็วัดพระแก้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะไปที่วัดโพธิ์นะคะทุกคนทุกคนคะนี่เลย จะบอกว่าเป็นบริเวณที่วัดโพธิ์กับวัดพระแก้วนะคะ ก็คือปอเนี่ยจะไปวัดโพธิ์ก่อนเนาะแล้วค่อยไปวัดพระแก้วนะคะโอ้โหนี่ข้างหลังเนี่ยอย่างที่บอกเหมือนต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้เหมือนมากๆเลยหรือว่าเขามาถ่ายที่นี่นะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะ เดินไปที่วัดโพธิ์นะคะ เข้าไปกราบพระในวัดกันเนาะค่ะก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูในวัดนะคะ นี่เข้าไปเลยตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าวัดโพธิ์นะคะ สวยมาก นี่คือ คล้ายๆกับวัดอรุณเลยนะคะ
Nhiều khi
ก็
kỹ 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 cử vậy thì cũng ngon.
จะเป็น ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ เป็นแบบนี้ศิลปะเขาเป็นแบบนี้เลย คือเราเห็นความคล้ายกันได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะตกแต่งด้วยกระเบื้อง ไม่ใช่กับมันเป็นเศษแก้วจานคล้ายๆกันอ่ะ คือดูแบบอันนี้เลยอ่ะ ศิลปะคล้ายๆกันเลยนะคะ ว้าว ดูสิคะ นี่ สาธุโอ้อิ่มบุญมากๆเลยได้มาเยือนที่แห่งนี้ นี่ไงมันมีป้ายบอกด้วย พระพุทธสายญาติพระพุทธสายญาตินะคะ ตรงไปทางนี้เนาะ ถ้าเป็นพระอุโบสถก็จะไปทางนู้นไป ในตัวเจดีย์กัน โหเย็นมากเลยอ่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่วัดโพแห่งนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นพระมหาเจดีย์นะคะ คือสวยงามมากๆเลย เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์นะคะ ที่เมืองเหนือล้านนาเนี่ยไม่มีนะคะ ก็จะเห็นแค่เฉพาะภาคกลางในตัวพระนครนะคะ นี่แอปเปิลก็ขอกราบสักการะขอพร ถวายดอกไม้บูชา สาธุค่ะ
ค่ะทุกคนคะก็วัดโพนะคะ หรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ สร้างขึ้นเนี่ยสมัยพระเพทราชานะคะ แล้วก็ได้มีการบูรณะขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่1นะคะ ก็ได้สร้าง วัดโพนี้ขึ้นมา วัดโพเนี่ยขึ้นชื่อเดินด้านการนวดแผนไทยนะคะ ก็คือเป็นต้นตำรับของการนวดแผนไทยเลยนะคะ ที่วัดโพแห่งนี้ เดินต่อนะคะทุกคนนี่โหสวยมากๆเลย ค่ะทุกคนคะก็นี่นะคะจะมีพระมหาเจดีย์4องค์ 4องค์ครอบไว้นะคะไม่รู้เรียกว่า4องค์ไหม <laughs> แต่ว่าเป็นพระมหาเจดีย์นะคะ คือมีพระมหากษัตริย์เป็นคนสร้างครอบไว้นะคะ นี่ก็มี4รัชกาลรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่4นะคะ ก็จะเป็นศิลปะสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะคะ นี่ก็เดี๋ยวปอจะพาออกไปด้านนอกนะคะ จะพาไปเจอกับ น้องสาวคนที่คิดถึงแล้วก็ไม่ได้เจอกันมานานมากๆเลยนะคะ ที่แบบทุกคนถามหา เดี๋ยวพาไปเจอกันค่ะ จะบอกไว้ว่าเป็นใครนะคะ น้องติ๋มนั่นเองไปค่ะก็เรียกน้องติ๋มเข้ามานะคะ น้องติ๋มเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ
เอามาช่องพาผมเขาแค่ก็ได้กูแค่ห้าใคร
เจอแล้วเจอตัวแล้วนะคะน้องติ๋มพี่มีพี่ๆถามหาว่าเฮ้ยน้องติ๋มไปไหนนะคะบอกว่าน้องติ๋มมาทำงานกรุงเทพไง
ใช
แล้วก็บอกเนี่ยตอนนี้มากรุงเทพนะคะก็เลยเรียกน้องติ๋มมานะคะไปติ๋มจะพาไปดูยักษ์นะคะเขาบอกว่ามาวัดโพนะคะ
่ ไป
ต้องไปดูยักษ์4ตนถ้าไม่ได้ไปดูยักษ์เนี่ยก็คือมาไม่ถึงวัดโพนะคะถึงแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นยักษ์ที่วัดโพนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นรูปปั้นยักษ์เขาปั้นขึ้นมานะคะ นี่ก็คือลุงแอปเปิลถามลุงเขาบอกว่าถ้าไม่เห็นยักษ์อ่ะคือยังไม่เห็นวัดโพยังมาไม่ถึงวัดโพนะคะ ก็ต้องมาดูยักษ์ก่อนค่ะทุกคนคะก็จะเข้าไปในอุโบสถนะคะ ไปดูพระนอนที่เก่าแก่ที่สุดนะคะประการนี่แอปเปิลเอาดอกมะลิไปถวาย โอ้โห องค์ใหญ่มาก โอ้โห โอ้ พระเก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพนะคะองค์ใหญ่จริงๆอ่ะโอ้โหเห็นแล้วแบบ เกิดแบงค์ทันทีเกิดปิติอ่ะ โอ้อันนี้มากเลยอ่ะ
พระปางไสยาสน์นะคะ หรือว่าพระปางนอนนะคะ ก็พระนอนนั่นเองค่ะแอปปอกับน้องติ๋มนะคะ ก็ขอกราบสักการะ ก็คือแอปปอเข้ามาเห็นท่านนะคะแอปปอคือแบบ โหท่านองค์ใหญ่มากๆเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เห็นพระนอนองค์ใหญ่ขนาดนี้ก็สาธุค่ะ พอกราบเสร็จนะคะ ก็ขอเดินดูรอบๆที่พระนอนอยู่นะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็สามารถมององค์เต็มๆได้ตรงนี้เลยค่ะ
ก็ร่วมอนุโมทนาบุญสาธุแก่ปอด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาออกไปด้านนอกวัดโพแล้วนะคะ ก็จะพาน้องติ๋มไปหาอะไรกินเนาะเพราะว่า นานๆทีเจอนะคะ ไปกันค่ะ บุญนะคะ เอาเหรียญใส่บาตรมาน้องติ๋มมาค่ะ สาธุ นี่เขาก็จะให้ใส่แบบนี้เลยนะคะ สาธุ เรียบร้อยค่ะป้าน้องติ๋มเดี๋ยววันนี้พี่ปอคนสวยจะพาไปเลี้ยง
อุ้ย ดีใจจังเลยน่ารักเกินไปมุ้ย
ต้องเรียกพี่ปอคนสวยด้วย
คนที่ตัวคุณสวย น่ารักเกินไปมุ้ย
อยู่ในวัดต้องสำรวมนะคะ ค่ะทุกคนคะก็ตอนนี้ อยู่ในห้องน้ำ จะบอกว่าห้องน้ำวัดนี้โอ้โห ม่วนมากเลยม่วนมากเลย
เป็นไงบ้างคะน้องติ๋ม ทำไมต้องมาแลกเลยอะ
ม่วนมากเลย เขาต้องบอกว่าไงอะ
สนุกมากเลย
สนุกอะไรห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ
ห้องน้ำแบบเย็นอะ
ห้องน้ำดีมาก เดี๋ยวก็ ขอตัว ไปจัดการธุระกันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาน้องติ๋มไปกินข้าว น้องติ๋มบอกว่าจะเลี้ยงชานมไข่มุกแอปเปิลนะคะ โอ้โห
เหรอ
รอเลี้ยงเลย รอกินนะคะ
เหรอ
ขอบคุณนะคะน้องติ๋ม ออกมาจากวัดโพแล้วนะคะ ก็จะ มาหาอะไรกินนะคะ ก็จะเข้าร้านไปสั่งอาหารก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ถ้าใครแบบอยากเจอน้องติ๋มแบบถามหาน้องติ๋มนะคะ ตอนนี้นะคะน้องติ๋มมาเยือนแล้วนะคะ
อยู่นี่แล้วนะคะทุกคน
และก็ถือโอกาสเลี้ยงข้าวน้องติ๋มด้วยเลย น้องติ๋มอยู่นี่แล้วน่ารัก นานๆทีไม่ได้เจอน้องติ๋มนานมากนะคะกว่าจะได้เจอกันเนาะ เมื่อกี้เราไปวัดโพกันแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาพูดคุยกันเพราะว่าแอปปอเอาวัดบรรยากาศวัดโพให้ดูนะคะ ก็เลยพามานั่งพูดคุยกันตรงนี้ดีกว่า เพราะอยู่ในวัดโพต้องสำรวมนิดนึงนะคะ จะหัวเราะกิ๊กเสียงดังไม่ได้นะคะ เกรงใจสถานที่ <laughs> อยู่ตรงนี้ก็ ชิลแล้วค่ะ
ชิวๆก็เนาะไม่ได้เจอกันโอ้3
ชิ ลๆนะ
เดือน3 เดือนจะ 4 เดือนแล้ว
เอานึกว่าไม่ได้เจอกันเป็น 2-3 ปีแล้ว
โอ้ย
รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกว่าไม่ได้เจอน้องติ๋มมานานแล้วนะคะเป็นแบบ2
เนาะ
ปี 3 ปีอ๋อไม่ใช่หรอ2-3 เดือนเองหรอน้อยไปไหม
ใช่ 3 เดือน
5 เดือนไม่ถึงหรอ
ไม่ถึง 3 เดือน
ยังไม่ถึงเลยเหรอโอ้โห
ไม่ถึง
ไม่เจอน้องติ๋มแค่3 เดือนเองรู้สึกเหมือนไม่ได้เจอ1 ปี และแล้วนะคะข้าวก็มาแล้วนี่นะคะน้องติ๋มสั่งข้าวผัดกุ้ง
นี่น่ากิน
กินเลย ยังไงอร่อยไหม
อืม
โอเค
อร่อย
นี่
ได้
พามากินในร้านเย็นๆเนาะติ๋มเนาะ นี่ส่วนแอปปอจะเป็นกะเพราหมูกรอบนะคะเอ๊ะกะเพราผัดกะเพราไม่หมูกรอบขอคลุกไปเลยนะ
ได้ อร่อยไหมพี่ปอ
อร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อย อร่อยมาก
very good เลย
อีกคำกับไข่ดาวนะคะ อร่อยมาก กินข้าวก่อนนะคะ ชาเขียวมาแล้วนะคะทุกคนนี่ขอกินชาเขียวก่อน โอ้ยน้องแก้วน่ารักมากเลย เอ้ย เติมพลังชื่นใจ ก็ จะขอตัว ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็คลิปนี้ก็จบกันที่ วัดโพธิ์ คลิปต่อไปนะคะจะเป็นวัดพระแก้วนะคะก็คือหรือวัดที่ วัดของประเทศไทยเลยนะคะวัดแก้วเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปอด้วยนะคะสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย อ๋อ นี้มันจะขาย
ไปก็ยังเห็นเลย
ใช่อัน
ถ้ามรกต
นี้ ไปค่ะน้องติ๋ม